สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะกินอะไร ฟิว หนูจะกิน crab
King crab ใช่ไหม
แล้วสวัสดีค่ะ
แล้วก็กินไปนะคะ
ที่แม่ทำอันนี้เองซอส
ฉันละทำเธอเนี่ยกิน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  กินกินทั้งวันกินแม่ทำกับข้าวตั้งแต่เช้า อุ๊ยขอโทษค่ะ น้ำลายถึกเหรอคะอ่ะสวัสดีหรือยังคะ สวัสดีป้าป้านะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็น้องที่ชิม
เธอแค่หนังฉันหนูนะ
อร่อย
โอ้ยเธอกระดาษที่กินเปล่ากินแล้วเธอกินอีหยังเบี้ยบักสตอน้ำแม่นบอเธอบอกป้าป้าเธอหน้าไปมีเบี้ยบักสตอน้ำบอกแล้ว บอกแล้วแม่นบอ
อร่อย อันนี้เอาออกยังไง
กินอันใหญ่เนี่ยก่อนเอาเสียบๆเนี่ย
มาม่าเอากรรไกรให้หนูได้ไหม
ได้ค่ะ โอเคค่ะเอากรรไกรให้นะคะ อ่ะนี่ค่ะกรรไกรค่ะ
โอเคกินนี้
เธอคือบ่กินอันใหญ่ๆนี่อวบๆนี่เป็นตาเสียบนี่เนี่ยเป็นตาเสียบเป็นตาเสียบนี่โอ้ยปะปานานาเบิ่งอวบๆปะปานานาเบิ่ง ฮ่าปะปานานากินน้ำลูกอยากกิน อันนี้ก็กินได้เด้อ เธอหูบ่
ชิลลี่
อีหยังเอานี่
ชิลลี่
กินได้ กินได้น่าอะจ๊ะอะจ๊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 ะ
เธอเห็นไหมว่าฉันทำอะไร
ฉันเห็นถ้าเธอทำได้ เนี่ยดึงออกมาเลย
โอ้
เอ้า เฮีย
Hello This is my food.
Hello, good morning, how are you? I'm fine, thank you. <laughs>
เธอบอกอะไร
อ่ะพูดได้แค่นี้แหละ
แต่ว่าเธอบอกอะไร
Hello Hello, how are you? I'm fine, thank you.
I'm fine, thank you.
Hello, I'm
Hello, how are you?
เธอได้ยิน
I'm fine, thank you.
Hello, hello, how are you? I'm fine, thank you.
Hello, how are you?
พูดแล้วก็ตอบเองไง เออ
Hello, how are you? I'm fine, thank you.
<laughs> ก็เว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นเด้ก็เว้าได้ซ้ำนี้
บักควายเอ้ยยังได้สิยก
ยามใดสิยกจักเทื่อ
ยังได้สิยกเทื่อเทื่อ
ยกจักเทื่อ เฮาละเบื่อ คือให้ท่าโดนละเธอเลยเมื่อไหร่เธอจะยกสักที
ฮัลโหลเดือ ไทย
อะ
ยก
อ่ะเพลงนะคะ เพลงเมื่อกี้ <laughs> เพลงลุงแดงจิตรกร เพลง เออ เพลงนิทานแก้มเหล้าเพลงลุงแดงจิตรกร เล่าเรื่องให้ฟังก่อนที่น้องนาลองดิ เขียดตะนามันถือควายเหยียบมันนะเขียดมันโดนควายเหยียบ
Oh, มันเอาอะ
มันก็เลยร้องบักควายเอ้ยอย่างไรมึงสิยกขาขึ้นน่ะเขียดมันจะตาย
Mama, Mama, look at me, I'm so big.
นะคะ
Wait.
เอากินได้แล้วพอแล้ว
มันต้องเอาออก แล้วก็เอาออกทีนี้ทำไมมันจัง
พูดอังกฤษด้วยนะคะ เธอหูบอเว้าอังกฤษน้ำเว้าไทยน้ำเว้าอีสานน้ำเธอเข้าใจที่แม่บอกบ่ลูกจ๋าอีหล่าเข้าใจแม่นบ่
นี่อะไรหนูไม่เอา
ไม่เอาก็วางไว้ตรงนี้
ที่ไปเถอะเมื่อกี้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อือหือ อร่อย อร่อยมากๆ
ผู้ใดซื้อมาให้พ่อ
ฉัน
เธอเหรอ เธอไปซื้อเป็นเหรอ
อือหือ
พ่อเธอซื้อมาให้ เธออยากกินพ่อเธอก็ซื้อมาเนี่ยแม่ก็ทำให้กินเนี่ย เธอขอบคุณแม่หรือยัง ขอบคุณแม่งามๆดู
No.
อยู่ใส่บ้านเธออยู่ใส่เธออยู่พ่อแม่เธออยู่จังหวัดใด แม่เธออยู่จังหวัดขอนแก่นแม่หนูอยู่จังหวัดขอนแก่นค่ะ พูดสิบอก ขอนแก่น บ่กิน ฉันไม่กิน เธอกินเลยเอาคำยังไง ผู้ยุ่งทางลูกบอกหยอกกับลูก อีหลากินไปเฮ้ยแม่อยากหยอกอีหลาเนาะ กินบักสตอน้ำ
I want to do
No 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 อร่อย พูด English ด้วยนะคะ Speaking English what you eating can eat โอเค
Mama,
หืม
this is you. Speak English.
อ๋อโอเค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 อ่ะดูอีก เผ็ดใช่ไหม มันเผ็ดไอ้นี่เหรอ อ่ะค่อยๆเบาๆ เดี๋ยวเอาน้ำให้ เอาไม่เอาน้ำให้
มาม่า หนูเอาวันนั้นที่มันเอาออกข้าวจากฟัน
ไม้จิ้มฟันนั่นเหรออ๋อทานก่อนค่อยไม้จิ้มฟันทีหลัง
มา
<laughs> ฟันเหรอ
ไม่เลิก
โอ้ โอ้อายค่ะอายเอาแม่เอาออกให้นะคะเดี๋ยวตัดแป๊บตึงเนาะ อันนี้ก็ได้ทำนี้ก็ได้ทำนี้ก็ได้ทำนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็ได้ทำเป็นนางเอกหน่อยสินางเอกหน่อยเป็นนางเอกทำเป็นนางเอกหน่อยนะคะ วิ่ง 5 minutes later
No set no set.
โอเคทานได้ค่ะ 5 minutes นะคะ ทีนี้ก็เป็นหนูนาคนใหม่แล้วนะคะ มันติดแข้วหนูใช่ไหมคะลูก มันติดฟันหนู ทาน ติดแข้วหนูนา คุยไปนะคะฝากเลี้ยงหน่อยค่ะฝากเลี้ยงน้องหนูนาด้วยนะคะ
Oh my gosh, how I take this out. Oh no, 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 give me it, give me this. Give me.
โอ้ยน่ากินขอชิมหน่อยสักคำ หน่อยสิ
Oh no. No, that's mine. It's big. It's big.
กินนี้ก็ได้เนี่ยกินนี้ก็ได้
It's big.
ขอกินหน่อยนะคะเนี่ย เป็นไงบ้าง
It's big.
เผ็ดเผ็ด
Hello, I want to.
เผ็ดมาก มันเผ็ดกินไม่ได้เผ็ดมากเลย
กินได้ กินได้
เป็นไงล่ะ เห็นป่ะ เนื้อแน่นมากดีมากเลย เผ็ดแล้วบอกแล้ว ก็เลยมาหยุดที่แม่เลยนะทีเนี้ย โอ้ย ลูกสาวเผ็ด เฮ็ดแนวกินให้สองเทื่อ กินหมดมือยังคำวันนี้ไม่ได้ไปเล่นข้างนอกนางไม่ไปเล่นข้างนอกวันนี้อยู่บ้าน ไม่พาเพื่อนมาบ้านมึง ถามว่าอร่อยไหม ก็ปกติเนาะปูก็ปู อาหารทะเลเนาะพี่น้อง เอาไปทำน้ำยาขนมจีนดีกว่า <laughs> แน่นๆ อวบเลยเนาะ กินสตอ ทุกวันทุกวัน ถือว่าทุกวันก็ได้ กินสตอเนี่ย มื้อละเม็ดสองเม็ดกะว่าได้มื้อละเป็นฝักกะว่าได้ รู้สึกว่าสตอทำให้เราผิวพรรณดีไหม รู้สึก น่ากิน ทานสตอรู้สึกว่า
ทำไมแม่ไม่ปิด
โอ้ฉันลืม
มาเรามีเทปไหม
ทำไมคะมานี่ดิ
เราที่เอาเทป
เอาเทป